สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาลองมีดเล่มนี้กันต่อนะครับ มาลองอีเนฟเล่มนี้กันต่อนะครับ กับการตัดไม้นะครับ ตัดไม้แบบ ที่ใช้กันทั่วไปนะครับ แบบโบราณนะครับ ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยมันไม่มีเลื่อยใช่ไหมครับ แล้วทีนี้การการที่เราจะ เอามีดเอาขวานทำเครื่องมือเนี่ยนะครับ มันก็จะมี ลักษณะเฉพาะนะครับ แต่จริงๆแล้ว จริง ๆ แล้วเราจะสามารถตัดยังไงก็ได้นะครับ แต่ว่า เครื่องไม้เครื่องมือทุกอย่างเนี่ยมันจะมีประสิทธิภาพสูงสุดในการใช้งานที่ ตามแบบที่ออกแบบมานะครับ โดยธรรมชาตินะครับ สมมุติว่าผมจะเอาไม้เล่มนี้ไปใช้งานนะครับ เอาไม้เล่มนี้ไปใช้งานเป็นไม้ฝรั่งนะครับ ถ้าสมมติเราเอาไปทำเสาหรือทำอะไรก็แล้วแต่ สมมุติจะเอาไปทำเสานะครับ เพราะว่าตรงนี้จะมีง่ามด้วย ตรงนี้ก็คือรอยรอยตัดเดิมนะครับ รอยตัดเดิม ทีนี้เมื่อมาถึงง่ามตรงนี้นะครับ มาถึงง่ามตรงนี้ แล้วทีนี้สมมติว่าผมจะไปเอาเอาตัวนี้ไปทำเสา แล้วก็จะมีไม้ คานมาพาดตรงนี้ ตรงง่ามนี้นะครับ แล้วทีนี้ตรงเนี้ย ผมก็ต้องตัดออกนะครับ ตรงนี้ตัดออก แล้วทีนี้ด้านนู้นจะเป็นด้านที่ฝังดินนะครับ เป็นด้านที่ฝังดิน ด้านนี้ก็จะเป็นด้านที่ เราจะใช้ค้ำนะครับ ค้ำคือค้ำแปรค้ำคานต่างๆนะครับ และทีนี้ไอ้ตรงรอยตัดตรงเนี้ยนะครับ รอยตัดตรงเนี้ย ถ้าจะให้สวยงามแล้วก็ใช้งานง่ายก็คือมันจะต้องตรงใช่ไหมครับ มันจะต้องตรง เพราะฉะนั้น มันก็จึงมีวิธีการตัดแบบนี้ขึ้นมานะครับ ซึ่งซึ่งมันเป็นวิธีการตัดแบบธรรมชาติเลยนะครับ แบบธรรมชาติของการตัดเลยนะครับ ซึ่ง ซึ่งมันก็จะเป็นลักษณะของการตัดในลักษณะนี้ ไม่ว่าจะเป็นการตัดโค่นนะครับ การตัดโค่น การตัดอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็จะเป็นลักษณะการตัดอย่างนี้นะครับ ก็เป็นลักษณะการตัดอย่างนี้ทั้งหมดนะครับ เป็นแบบ ธรรมชาตินะครับ และทีนี้ วิธีตัดก็คือ นะครับ ก็คือมันจะไม่ทำงานซ้ำซ้อนนะครับ ก็คือเราจะตัด พื้นที่ตรงนี้แล้วต้องการให้หัวมันตรงใช่ไหมครับ เราก็จะตัดตรงนี้ก็คือตัดลงไปตรงๆอย่างนี้นะครับ ตัดลงไปตรงๆอย่างนี้เลย ตัดตรงๆอย่างนี้เลยนะครับ และทีนี้ฝั่งนี้เราก็ จะตัดออกนะครับ ตัดออกลักษณะนี้นะครับ ก็คือเป็นลักษณะของการ ตัดตรงก่อนนะครับ ตัดตรงก่อน เสร็จแล้วก็ เปิดตรงนี้ออก นะครับ ก็เป็นลักษณะอย่างนี้ เราจะเปิดปากแผลไปเรื่อยๆนะครับ นะครับ แผลก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ แผลลักษณะนี้ก็คือตรงนี้ ตรงนี้ตรงนะครับ ตรงนี้ตรง ตรงนี้จะเฉียงนะครับ ก็คือในลักษณะของการตัดเฉียงเนี่ย เวลาเราตัดเฉียงเนี่ย มันจะตัดพื้นที่ผ่าน ผ่านลงมาตรงนี้เลยนะครับ เพื่อที่จะเปิดทาง เปิดทางให้คมมีดได้เข้าไปนะครับ แล้วก็ตัดตรงนี้ทิ้งนะครับ ตัดตรงนี้ทิ้ง เสร็จแล้วก็ เราจะเปิดใหม่ก็ได้ ไม่เปิดใหม่ก็ได้นะครับ เราจะซ้ำรอยเดิมก็ ถ้าสมมติเราจะซ้ำรอยเดิมก็ลงมาอย่างนี้นะครับ ก็ลงมาอย่างนี้ เสร็จแล้วก็ตัดตัวนี้ทิ้งนะครับ เปิดลงมาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะเอา แค่นี้ บากแค่นี้นะครับ แล้วผมก็จะเปิดรอยเดิมซ้ำลงอัดรอยเดิมซ้ำลงไปเลยนะครับ ก็เราจะได้เห็นภาพที่ชัดเจนนะครับ ก็เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็คือตัดตรงนี้ตรงๆใช่ไหมครับ แต่แล้วก็ เอาตัวนี้ลงไปเลยนะครับ มันจะมีประโยชน์อะไรนะครับ ตรงนี้ ถ้าสมมติเกิดถ้าเป็นไม้ใหญ่นะครับ ถ้าเป็นไม้ใหญ่เนี่ยเราไม่สามารถที่จะเปิด ทิ้งอย่างนี้ได้ ยาวๆได้นะครับ ถ้าเป็นไม้ใหญ่ พอฟันเข้าไปลึกแล้ว เราไม่สามารถที่จะเปิดลักษณะนี้ได้นะครับ แล้วเราก็ไม่สามารถที่จะฟันสลับอย่างนี้ได้นะครับ ซึ่ง กรณีที่เป็นการตัดโค่นนะครับ ก็กรณีเดียวที่ทำได้ก็คือทำลักษณะอย่างนี้นะครับ เพราะว่าหนึ่งมันจะเป็นการบังคับทิศทางไปในตัวนะครับ เราสามารถกำหนดทิศทางที่ชัดเจนได้ในการฟันนะครับ หรือในการตัดโค่นนะครับ ก็คือจะใช้เทคนิคเดียวกันเป็นเป็นวิธีธรรมชาตินะครับ เห็นไหมครับ พอตัวนี้หมดนะครับ พอตัวนี้หมดปุ๊บนะครับ ตัวนี้หมดปุ๊บผมก็จะเปิดเข้าไปใหม่เพื่อที่จะให้มันเกินเข้าไปตัดชิ้นส่วนข้างล่างนะครับ ก็การที่จะ ทำได้ก็จะมีสองทางก็คือเปิดทิ้งเปิดใหม่ หรือไม่เปิดใหม่ก็ จากตัวนี้เข้าไปเลยนะครับ จะเห็นว่าคมมีดเนี่ยนะครับมันเกินรอยเก่าลงไปแล้วนะครับ กรณีทำอย่างเงี้ยนะครับ มันจะทำให้ มีดเนี่ยเราทำงานเบานะครับ เพราะว่ามันสามารถคลายขี้ได้นะครับ เห็นไหมครับ เมื่อมันสุดนะครับ ตรงนี้สุดละ สุดแล้วเราก็เริ่มใหม่ เริ่มจากตรงนี้ใหม่นะครับ โดยที่ไม่จำเป็นต้องเปิดตรงนี้ออกกว้างๆนะครับ ก็คือเริ่มตรงนี้ใหม่ได้เลยนะครับ สุดนะครับ เมื่อสุดแล้ว ก็เริ่มใหม่ ก็เอาจากตรงนี้ก็ได้ นะครับ เอาจากตรงนี้ลงไปเลยก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องไปเปิดฝั่งนี้นะครับ เห็นไหมครับใกล้ขาดละนะครับก็คือถ้าเราดูแผลตรงๆก็จะเป็นอย่างนี้นะครับใกล้ขาดละนะครับ ถ้าสมมุติว่ามันยังไม่ขาดเราก็จะเอาตรงนี้ลงไปเลยก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องฝั่งนี้นะครับ ซึ่งเราจะไม่เห็นการทำงาน ในโบราณนะก็คือจะไม่เห็น ลักษณะการตัดแบบสลับ อย่างนี้นะครับจะไม่เห็นการตัดซ้ายขวาซ้ายขวาอย่างนี้จะไม่มีนะครับจะเป็นการทำงานในลักษณะอย่างนี้นะครับ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับถ้าเป็นถ้ากรณีที่เป็นไม้ยืนเนี่ย ฟันฝั่งนี้เสร็จกรณีจะฟันอีกฝั่งหนึ่งก็จะย้ายไป ย้ายไปยืนอีกฝั่งหนึ่งกรณีที่สามารถย้ายได้นะครับก็คือขยับไปยืนอีกฝั่งหนึ่งเพื่อที่จะฟันในทางเดียวกันนะครับเพราะว่าไอ้ตัวคมมีดเนี่ยมันถูกออกแบบมาอย่างนี้นะครับ นะครับถ้าสมมติว่าตรงนี้มันหมดแล้วเราก็ ตัวนี้ต่อได้เลย ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ เรียบร้อยนะครับในกรณีที่เป็นต้นไม้ใหญ่นะครับ กรณีที่เป็นต้นไม้ใหญ่เนี่ยเราสามารถตัดขาดภายในมีดเล่มเดียวได้นะครับโดยไม่ต้องใช้เล่มอื่นนะครับ จะไม่มีคำว่า มีดเข้าไม่ได้นะครับเพราะว่ามีดมันจะสามารถชอนไชเข้าไปได้จนถึงต้นไม้ขาดเลยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะการใช้งานประมาณนี้ครับ นี่คือมีดอีเน็บเหล็กแหนบคมซ้ายนะครับ